สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราก็จะใช้เอกสารประกอบการเรียนหน้า สิบแปด ถึง สิบเก้า นะคะ เราก็จะเรียนในเรื่องของพหุนามต่อนะคะ มาดูแบบฝึกหัดของเรานะคะ ต่อที่ข้อ สี่ นะคะ ถ้า ax ยกกำลังสองบวก bx บวก c เนี่ยเท่ากับ สอง เอ็กซ์ บวก หนึ่ง คูณอยู่กับ สอง เอ็กซ์ ลบ สาม นะคะ ให้นักเรียนหาค่าของ a บวก b บวก c เราจะหาได้อย่างไรนะคะ a b c นี้คืออะไรคะ A คือสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปรที่เป็น x ยกกำลังสองใช่ไหมคะ b ก็คือสัมประสิทธิ์ที่อยู่ข้างหน้าตัวแปร x ส่วน c ก็คือค่าคงตัวนะคะที่บวกอยู่นะคะ ทีนี้การที่เราจะหาตัวนี้ได้ เราต้องทำตัวนี้ให้เรียบร้อยก่อนค่ะ ก็คือคูณให้เรียบร้อย การคูณนักเรียนต้องคูณทุกพจน์นะคะะเริ่มจากตัวนี้ก่อน สอง เอ็กซ์ คูณ สอง เอ็กซ์ เอาสัมประสิทธิ์คูณสัมประสิทธิ์ สองคูณสอง ได้ สี่ เอ็กซ์ คูณ x มี x สองตัวได้ x ยกกำลังสอง สอง เอ็กซ์ คูณกับลบสามอ่ะอันนี้เป็นบวก อันนี้เป็นลบ อย่างนั้นอ่ะถ้าคูณกันก็ต้องได้ลบใช่ไหมคะอ่าสองคูณกับลบสามก็จะเป็นลบหกนะคะ x ก็เขียนไว้เหมือนเดิมต่อมาก็จะเป็นตัวตัวหลังตัวนี้นะคะ คูณก็หนึ่งคูณกับ สอง เอ็กซ์ ก็จะได้ สอง เอ็กซ์ เหมือนเดิมโดยมีเครื่องหมายเป็นบวกนะคะ เพราะว่าบวกคูณบวก หนึ่งบวกหนึ่งคูณกับลบสามก็จะเป็นลบสาม ทีนี้เราก็จะมาทำให้พหุนามตัวนี้อยู่ในรูปผลสำเร็จนะคะ ก็จะเป็น สี่ เอ็กซ์ กำลังสองลบ หก เอ็กซ์ บวก สอง เอ็กซ์ อันนี้ตัวอันนี้ตัวแปรเหมือนกันนะคะ ก็จะใช้สัมประสิทธิ์มาบวกลบกัน ลบหกบวกสอง ลบมากกว่าบวกนะคะ ก็จะเหลือลบ สี่ เอ็กซ์ ตัวนี้ก็เป็นลบสามเหมือนเดิม ทีนี้ถ้าเราเปรียบเทียบนะคะะครูให้ตัวนี้เขียนมาเลย ax กำลังสองบวก bx แล้วก็บวก c นะคะ เราก็จะได้ a ออกมาแล้ว a ของเราคืออะไรคะ สี่ค่ะ b ของเราคืออะไรคะ ลบสี่ แล้วก็ c ของเราคือลบสามนั่นเอง เขียนใหม่ก็จะเป็น สี่ บวกกับลบสี่ แล้วก็บวกกับลบสามนะคะ ตัวนี้ สี่ ลบสี่ ก็เหลือศูนย์ ดังนั้นตัวนี้เราก็จะตอบลบสามนั่นเอง มาดูต่อนะคะ ข้อห้าค่ะ คล้ายๆ คล้ายๆแบบเดิมเลย เราก็ต้องหาตัวนี้ก่อน คูณกันให้เรียบร้อยนะคะ ax คูณกับ x ก็จะเป็น ax ยกกำลังสอง ลบ abx ถ้าไม่ใช่ตัวเลขก็เอาตัวแปรมาเขียนติดกันก็คือการคูณนะคะ ตัวนี้ค่ะก็จะเป็นบวก สอง เอ็กซ์ ตัวนี้ก็จะเป็น ลบ สอง บี ให้นักเรียนสังเกตนะคะเนี่ยตัวนี้นะคะ ตัวแปรมันเหมือนกันค่ะ เราจะเอาสัมประสิทธิ์มาบวกลบนะคะนี่ตัวนี้ตัวแปรเหมือนกัน ครูจะเขียนใหม่ได้เป็น ax ยกกำลังสอง อ่า ถ้าให้เป็นบวกนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสัมประสิทธิ์ของมันคือ ลบ ab บวก สอง เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็ลบ สอง บี ตัวนี้อ่ะทีนี้มาดูเทียบเทียบกับตัวที่เขากำหนดให้เรามานะคะ เพื่อจะได้หาค่านะคะ อันนี้คือ สาม เอ็กซ์ ยกกำลังสองบวกกับ สี่ เอ็กซ์ แล้วก็บวกกับ สิบ นะคะ เราจะเห็นเลยนะคะว่าตัวนี้ค่ะ a ของเราเนี่ยเห็นไหมคะ ตัวแปรเหมือนกัน ดังนั้นสัมประสิทธิ์ที่อยู่ข้างหน้าก็ต้องเท่ากันนะคะ เราได้ a เท่ากับ สาม เราก็เขียน สาม ไว้ก่อน b ของเราคืออะไรคะ ถ้าเปรียบเทียบนะคะ c ตัวนี้คือตัวนี้ค่ะ c คือตัวนี้ c คือตัวนี้ b คือตัวนี้ค่ะ เราจะ มาเปรียบเทียบกันก่อน จับคู่ให้มันนะคะ จากตัวนี้ที่ครูเขียนมาเราจะได้ว่า c เนี่ยเท่ากับ ลบ ab บวกสองอ่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ ลบ สอง บี เท่ากับ สิบ นะคะ เราจะแก้จากตัวนี้แหละ อ่าถ้าลบ สอง บี เท่ากับ สิบ ครูอยากได้แค่ b ครูก็จะเอาลบสองหาร หารทั้งสองข้างของสมการ b ครูก็จะคือลบ ห้า ใช่ไหมคะอ่ะครูได้แล้วนะคะว่า b เท่ากับลบห้านะคะ ต่อไปเหลือตัวเดียวค่ะ c ซึ่ง c ก็คือลบ a คูณ b บวกสอง ดังนั้น c ของเราก็จะได้แบบนี้ค่ะ a คือสาม b คือลบห้า แล้วก็บวกสอง อันนี้ก็จะเป็นสิบห้า บวกกับสองก็เท่ากับสิบเจ็ดนะคะ c ก็คือสิบเจ็ด อ่ะทีนี้เราก็มาบวกเลขนะคะ สิบเจ็ดอ่ะเอาสิบเจ็ดบวกกับสามก็ได้ยี่สิบ ยี่สิบลบห้าก็จะเหลือสิบห้านะคะ ตัวนี้คำตอบก็คือสิบห้านั่นเองค่ะ มาต่อเลยนะคะ ข้อหก ข้อหกก็คล้ายๆค่ะ แต่ว่าตัวนี้คือตัวนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยมายกกำลังสองแล้วเท่ากับตัวนี้ แล้วเขาก็บอกว่า a เนี่ยมากกว่าศูนย์ด้วย จงหาค่าของ a บวก b บวก c อันนี้ที่เราเห็นเนี่ยคือกำลังสองสมบูรณ์นะคะ โดยกำลังสองสมบูรณ์เนี่ยถ้าเราคิดถึงสูตรกำลังสองสมบูรณ์มันก็คือหน้าบวกหลังนะคะ ทั้งหมดยกกำลังสองเนี่ยจะเท่ากับหน้ายกกำลังสองบวกสองหน้าหลังแล้วก็บวกกับหลังยกกำลังสองครูก็จะกระจายตัวนี้ออกมาก่อนนะคะ หน้าของเราคือ ax หลังของเราคือ b ค่ะ หน้ายกกำลังสองก็คือ ax เนี่ยทั้งหมดยกกำลังสองบวกสองคูณกับหน้าแล้วก็คูณกับหลังคือ b นะคะ แล้วก็บวกหลังยกกำลังสองตัวนี้ ตัวนี้ยกกำลังสองก็จะเป็น a ยกกำลังสองแล้วก็ x ยกกำลังสองทำไมถึงได้ตัวนี้อ่ะเราอาจจะสงสัยว่าอ้าวทำไมอยู่ๆได้ตัวนี้ นักเรียนดูค่ะ ax ทั้งหมดยกกำลังสองก็คือ ax คูณอยู่กับ ax ซึ่ง a มันก็คูณ a อยู่สองตัวมันก็เลยเป็น a ยกกำลังสอง x ก็คูณ x อยู่สองตัวก็เลยกลายเป็น x ยกกำลังสองอันนี้นะคะ ที่มาของมันแล้วทีนี้เราก็มาทำต่ออันนี้ครูก็จะเขียนให้มันสวยๆหน่อยก็จะเป็น สอง a b x นะคะ แล้วก็บวก b ยกกำลังสองนะคะทีนี้เราจะมาเปรียบเทียบสัมประสิทธิ์แล้วนะคะ เปรียบเทียบสัมประสิทธิ์ของเรากับตัวที่เขากำหนดมาให้มันเท่ากัน ตัวนี้คือ สี่ x กำลังสองลบ สิบสอง x นะคะ บวกกับ c ครูก็จะมาชี้ให้เราเห็นตรงนี้ค่ะ a ยกกำลังสองเนี่ยคืออะไรคะ ก็คือสี่ ซึ่งตัวที่ยกกำลังสองแล้วได้สี่มันมีสองค่าก็คือ สอง ยกกำลังสองกับลบสองยกกำลังสองก็เท่ากับสี่ แต่เนื่องจากเงื่อนไขเขาบอกว่า a ต้องมากกว่าศูนย์ดังนั้นค่าที่เราจะเอาไปใช้ได้ก็คือ a เท่ากับสองค่ะทีนี้มาดูตัวที่เขาให้มาตัวนี้นะคะก็คือตัวแปร x เหมือนกันดังนั้นตัวที่อยู่ข้างหน้ามันก็จะต้องเท่ากัน นั่นหมายความว่า สอง เอ บี จะเท่ากับลบสิบสองค่ะ แล้วของเรานะคะ b ยกกำลังสองก็จะมีค่าเท่ากับอะไรด้วยคะ เท่ากับ c นะคะเท่ากับ c ครูก็จะเขียนก่อนมาเขียนไว้ก่อน ทีนี้เรารู้ค่า a แล้วค่ะ เรารู้ค่า a ว่าคือสอง เราก็จะมาแทนค่า a ลงไปนะคะ ก็จะเป็น สองคูณสอง แล้วก็มี b ตัวหนึ่งเนี่ยเท่ากับลบสิบสอง ตัวนี้ก็จะเป็น สี่ บี เท่ากับ ลบสิบสอง b ตัวเดียวก็จะเท่ากับลบสิบสองเนี่ยหารด้วยสี่ ซึ่งได้เท่ากับ ลบสามนะคะ b เรามีค่าเท่ากับลบสาม เขียนลงไป ต่อมาค่ะ เมื่อกี้บอกว่า b เราเท่ากับลบสามใช่ไหมคะ แต่ว่า c เราจะหา c c ได้จากเอา b มายกกำลังสอง ก็คือเอาลบสามยกกำลังสอง c ของเราก็จะได้เป็นลบสามคูณลบสามได้เก้านะคะ ตัวนี้ก็เลยเป็นเก้า เราก็มาคำนวณ สองบวกลบสามก็เหลือลบหนึ่ง ลบหนึ่งบวกเก้าก็เหมือนกับเก้าลบหนึ่ง ก็คือแปดนะคะ ตัวนี้ก็เลยตอบแปดค่ะ อ่า ตัวนี้นะคะ ข้อเจ็ด พี เอ็กซ์ ก็คือพหุนามพหุนามหนึ่งยกกำลังสองนะคะ แล้วได้ตัวนี้ จงหาค่า c อ่า จากการสังเกตนะคะ อันนี้ก็เหมือนกับการเอาพหุนามไปยกกำลังสอง ครูก็จะให้ นักเรียนดูสูตรที่ครูพาดูเมื่อกี้คือ หน้า บวกหลังนะคะ ยกกำลังสองเนี่ยเมื่อกี้เลย ก็คือหน้ายกกำลังสองบวกสองหน้าหลังนะคะ แล้วก็บวกหลังกำลังสองครูจะใช้ตัวนี้ ทำไมถึงใช้ตัวนี้มาช่วย ก็เพราะว่าครูสังเกตเห็นตัวนี้ค่ะ ยกกำลังสองใช่ไหมคะ แล้วอันนี้ก็เป็นบวกเหมือนกันบวกสองหน้าหลัง ตัวนี้ก็จะแทนเลยนะคะ อ่ะ บวกกับ หก เอ็กซ์ จากตัวนี้ครูจะได้ว่าหน้าเนี่ยคือ x นะคะ พจน์ตรงกลางมาจาก สองคูณ x ได้ สอง เอ็กซ์ ดังนั้น เราจะเอาอะไรมาคูณกับ สอง เอ็กซ์ ให้ได้ หก เอ็กซ์ คะ ก็เราก็จะเอา สาม ค่ะมาคูณ เพราะว่า สอง เอ็กซ์ คูณ สาม ได้ หก เอ็กซ์ นะคะ เรา จากตัวนี้ทำให้เราได้เลยว่า หลังเราเนี่ยเท่ากับ สาม แล้ว c เราเท่ากับหลังยกกำลังสอง หลังเท่ากับ สาม ดังนั้น c ก็จะเท่ากับ สาม ยกกำลังสอง เท่ากับ เก้า นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นคำตอบค่ะ มาดูกันต่อนะคะ ข้อแปด กำหนดให้ px นะคะ เท่ากับ สอง เอ็กซ์ ยกกำลังสาม บวก ax กำลังสอง บวก bx บวกสาม ถ้า px นะคะ มาจากตัวนี้คูณอยู่กับ qx จงหาค่าของ พี หนึ่ง เรามาเข้าใจทำความเข้าใจกับคำถามก่อน สิ่งที่เขาต้องการคือ พี หนึ่ง นั่นหมายความว่าเราจะเอาหนึ่งนะคะ ไปแทนที่ x เนี่ยตรงนี้นะคะ ตรงไหนที่เป็น x นะคะ เราจะแทนที่ด้วยหนึ่งนะคะ เพราะเราอยากได้ พี หนึ่ง แต่ปัญหาไม่ใช่การแทนค่า ปัญหาของเราอยู่ที่ตัวนี้ค่ะ เราไม่รู้ว่าค่า a กับค่า b คืออะไร นี่คือปัญหาของเรา เราจะต้องหาค่า a กับ b ให้ได้ก่อน แล้วหลังจากนั้นค่อยแทน x ด้วยหนึ่งเพื่อหาค่า พี หนึ่ง ค่ะ เอาแล้วจะหาจากไหน อ่ะเราก็มาดูสิ่งที่เขาให้มานะคะ เขาบอกว่าการที่ตัวนี้กับตัวนี้มันคูณกันแล้วได้ px เนี่ย มันบอกอะไรเราได้บ้างอะ สมมุตินะคะ ครูเขียนมาก่อน เราไม่รู้อะไรเราเขียนก่อน x กำลังสองบวกหนึ่ง คูณอยู่กับพหุนาม พหุนามหนึ่งก็คือ qx เนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไร แต่การคูณกันมันทำให้ได้ พจน์หน้าตัวนี้คือ สอง เอ็กซ์ กำลังสามดังนั้นอะไรล่ะคะ ที่จะอยู่ตรงนี้แล้วคูณกันได้ สอง เอ็กซ์ ยกกำลังสาม ตัวนี้มีอยู่แล้ว x กำลังสอง หนูจะใส่อะไรคะ ตรงนี้เวลาคูณกันให้ได้ สอง เอ็กซ์ ยกกำลังสาม ก็ต้องใส่ สอง x ยกกำลังอะไรเอ่ย ยกกำลังหนึ่งนะคะ ก็คือใส่แค่ สอง เอ็กซ์ พอ ทีนี้ต่อไปตัวหลังค่ะ คูณกันได้สาม ตัวนี้คูณกันได้สาม ตัวหลังสุดนะคะ คูณกันได้สาม ก็คือเอาเลขกับเลขคูณกัน ดังนั้นตัวข้างหลังก็ต้องเครื่องหมายเป็นบวกด้วย ดังนั้นข้างหลังตัวนี้ก็ต้องเป็นบวกสามนั่นเอง อ่ะแล้วยังไงต่อทีนี้เราจะเห็นว่าตัวนี้ค่ะ ตัวที่มีปัญหาของเรา ถ้างั้นเราลองคูณตัวนี้ค่ะ ที่เราหาได้เมื่อกี้เลยว่ามันได้เท่าไหร่ ตัวนี้คูณนะคะ หน้าก็คูณกับตัวหน้า แล้วก็คูณกับตัวหลังให้หมดนะคะ ก็จะเป็น สอง x ยกกำลังสาม บวกกับ สาม x กำลังสอง ตัวนี้ก็คูณกันได้ บวก สอง x ตัวนี้ก็คูณกันได้บวกสาม นี่ไงค่ะ ได้แล้ว เราได้ค่า a แล้วก็คือ สาม ค่า b ก็คือ สอง ตัวนี้ก็ตามเงื่อนไขตัวหน้าแล้วก็ตัวหลังนะคะ ได้แล้วค่ะ ทีนี้ทำยังไงต่อ เราอยากได้ p p หนึ่งนะคะอ่าเราก็แทน หนึ่ง ตรงที่มี x ค่ะ เป็นตัวนี้นะคะ บวกสามคูณหนึ่งยกกำลังสองบวก สองคูณหนึ่งแล้วก็บวกสาม หนึ่งยกกำลังอะไรก็ช่างนะคะก็ได้หนึ่งนะคะ ก็ได้สองคูณหนึ่งได้สองบวกสามคูณหนึ่งก็ได้สามแล้วก็ สองคูณหนึ่งได้สองบวกสาม อ่าห้า ห้าบวกห้าก็เป็นสิบนะคะข้อนี้ก็จะตอบ สิบนะคะก็คือ พี หนึ่ง ของเรานะคะเท่ากับสิบนะคะ ไม่ยากเลยนะคะเราค่อยๆแกะค่อยๆดูนะคะ เราก็จะเห็นว่ามันไม่ได้ยากเกินไปนะคะ ให้เราใช้การสังเกตว่าเอ้ยทำยังไงถึงจะได้ตัวนี้มานะคะ เนี่ย พอเราได้ตัวนี้นะคะเนี่ยตัวที่ครูวงสีแดงไว้เนี่ย ได้มาปุ๊บมันก็ทำให้เรา ได้ตัวนี้มาแล้วแทนค่านะคะตามลำดับ มาดูข้อ ต่อไปนะคะข้อเก้านะคะ ถ้า a b c และ d เป็นจำนวนจริงซึ่ง x ลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองคูณกับ ax บวก b เท่ากับ cx ยกกำลังสามบวก dx บวกสี่ทุกจำนวนจริง x นะคะเขาถามว่า a บวก b บวก c บวก d เท่ากับเท่าใด นี่นะคะจุดสำคัญคือตรงนี้เลยค่ะ เราต้องหาตัวนี้ให้ได้ก่อน เราถึงจะไล่ไล่ไล่มาเรื่อยๆเพื่อหาค่าของ a b c d นะคะแล้วเอามาบวกกัน จะทำยังไงเราก็ทำค่าที่ทำได้ก่อนตัวนี้ค่ะ เขาเรียกว่ากำลังสองสมบูรณ์แต่ว่ามันเป็นสูตรที่เป็นการลบนะคะมันก็จะเป็น หน้าคือ x หลังคือหนึ่งหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังก็คือเอาสองคูณกับตัวหน้าคือ x และคูณกับตัวหลังคือหนึ่งก็จะเป็น สอง x บวกหลังยกกำลังสอง หนึ่งยกกำลังสองก็ยังได้หนึ่งนะคะอ่าเป็นตัวนี้ออกมานะคะ จากสูตรที่เราใช้ ax บวก b คือเขียนไว้เหมือนเดิมเลย เท่ากับ cx กำลังสามบวก dx บวก c ทีนี้เราจะค่อยๆแกะ อืมตัวนี้ค่ะ คูณค่ะ คูณให้ครบ ก็จะเป็น ax กำลังสามนะคะบวกกับ bx กำลังสอง ต่อมาค่ะลบ สอง x คูณกับ ax ก็จะเป็น ลบ สอง ax กำลังสอง ต่อไปลบ สอง x คูณกับบวก b ก็จะเป็น ลบ สอง บี เอ็กซ์ นะคะ ต่อไปค่ะ ตัวนี้ค่ะ กับตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นบวก ax แล้วก็บวก b นะคะ เราก็จะมาจัดตัวแปร ซึ่งตัวฝั่งทางขวามือก็สำคัญนะคะ เราจะเห็นว่าตัวนี้เนี่ย มันมีตัวแปรก็คือ ดีกรีที่เป็น x กำลังสาม แล้วก็แค่ x กำลังหนึ่งเท่านั้นนะคะ แล้วก็ตัวที่ดีกรีเป็นศูนย์นะคะ ตัวแปร ครูก็จะจับคู่ให้มันก่อนนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขียนไว้เหมือนเดิม ax กำลังสาม ตัวนี้ค่ะ ตัวแปรเหมือนกัน เราจะเอาสัมประสิทธิ์มาบวกลบกัน ซึ่งก็จะได้ b ลบ สอง a x กำลังสองไว้เหมือนเดิม จะพยายามเขียนให้เห็นชัดเจนนะคะ ตัวนี้เหมือนกันค่ะ ตัวแปร x เหมือนกันก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ ลบ สอง บี นะคะ ก็บวก a นะคะ แล้วก็เขียน x ไว้เหมือนเดิม และตัวสุดท้ายเลย ก็จะเป็นบวก b นะคะ ที่ที่ไม่มีตัวแปร ครูจะมาเปรียบเทียบแล้วนะคะ ครูจะเขียนดีกรีให้ตรงกัน cx ยกกำลังสามบวกกับ dx บวก c ตรงนี้จะเห็นว่าไม่มีค่ะ ไม่มีมันก็คือ ศูนย์นั่นเองอ่าเพราะว่าศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์ใช่ไหมคะ จากตัวนี้จะทำให้เราได้ว่า a เท่ากับ c ค่ะ b ลบ สอง a เนี่ยเท่ากับศูนย์ค่ะ แล้วก็ลบ สอง บี นะคะ บวก a เนี่ยเท่ากับ d ค่ะ สุดท้ายเลยค่าที่เรารู้คือ b เท่ากับ สี่ นะคะ ตัวนี้เป็นตัวเดียวที่เรารู้ อ่า ตัวนี้เป็นตัวเดียวที่เรารู้ เราก็จะใช้ตัวนี้นะคะในการหาขยับขึ้นไป ตัวที่เรารู้แล้วนะคะ ครูจะเขียนไว้ฝั่งทางนี้นะคะ อ่า b รู้แล้วเท่ากับสี่ เขียนไว้ก่อน ทีนี้มาหาค่ะ ใช้ตัวนี้ค่ะ ถ้าเรารู้ค่า a นะคะ เราก็จะรู้ค่า c เลย เพราะว่าเขาบอกว่า a เท่ากับ c เนี่ยตัวนี้ ดังนั้นหาตัวนี้ค่ะ b ลบ สอง a นะคะ เท่ากับศูนย์แทนค่า b คือ สี่ นะคะ สี่ลบกับสองคูณ a เท่ากับศูนย์ดังนั้น โอเคไหมคะ A เดียวก็จะเท่ากับ A เดียวก็คือสอง แล้ว A ก็เท่ากับ C ด้วย ดังนั้น A เนี่ยคือสอง C ก็คือสอง ต่อไปหา D หา D จากตัวไหนคะ หา D จากตัวนี้ค่ะ เพราะว่า D เท่ากับ ลบสอง B บวก A แทนค่าเลยค่ะ B คือสี่ A คือสอง แทนลงไปเลย ลบสี่อ่ะ ลบสองคูณสี่ได้ลบแปด บวกกับสองก็จะเป็น ลบหกนะคะ D ก็จะเป็นลบหก จากนั้นแทนลงไปนะคะ เอาค่าทั้งสี่ค่านี้มาทำอะไรกันคะ เอามาบวกกันค่ะ สองบวกกับ สี่บวกกับสอง แล้วก็บวกกับลบหก จะได้เท่าไหร่นะคะ ตัวนี้บวกกันได้ ได้หกนะคะ หกลบหกก็ได้ศูนย์ ก็จะเหลือแค่ตัวนี้ตัวเดียวคือสอง ก็จะตอบสองนั่นเอง ข้อนี้เราก็จะตอบสองค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ พอเท่านี้นะคะ ก็ พบกันใหม่นะคะใน คาบถัดไปนะคะ นักเรียนก็อย่าลืมนะคะ เขียน เขียน สิ่งที่เราเรียนวันนี้นะคะ ลงไปในเอกสารประกอบการเรียนนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ